สวัสดีชาวสีล้อซิ่งทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Civic EG สาม Door ที่เป็นรถเริ่มเกมนะครับ ก็จะเอามาแต่งนะครับ วันนี้ <laughs> จากถ้าเอ่อที่เราเอาไปเล่นคลาสหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้จะแต่งขึ้นมาเป็นคลาสสองนะครับ จะดูว่าแต่งเยอะไหมต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่เนาะสำหรับรถที่เราได้มาตั้งแต่เริ่มเกมนะครับ สำหรับคนที่เวลาเล่นน้อยนะ อาจจะไม่มีเวลาปั๊มตังค์นะครับ ก็อาจจะ รถบางคันก็อาจจะแพงหน่อยเป็นแสนแสนห้าแสนสามแสนสองอะไรเงี้ย ก็เอารถคันเดิมมาแต่งก็น่าจะ ราคาถูกกว่านะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยววันนี้ดูนะว่า จากคลาสหนึ่งขึ้นมาคลาสสองต้องแต่งอะไรบ้างเงินเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็ให้ดูความเร็วไปก่อนนะครับ สองร้อยหกสิบเอ็ดนะเมื่อกี้ โอเคครับคือรถคลาสหนึ่งเนาะผมจะใช้ตอนที่ผมเอามาผมเอากระบะมานะครับ <laughs> ผมไม่ได้เอาเจ้า Civic สาม ดอมาเนาะก็ เดี๋ยวไปซื้อเจ้า Civic สาม ดอก่อนดีกว่า <laughs> โอเค อันนี้ก็ถ้ามาซื้อในนี้เหมือนจะแพงกว่าตอนที่เริ่มเกมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเอาเจ้า Civic สาม ดอมาก็ เดี๋ยวเราไปซิ่งคลาสสองกันนะครับวันนี้ <laughs> โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวซื้อไปก่อนนะ หมื่นสองนะครับ ค่อนข้างถูกเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าแต่งนั้นจะกี่บาทนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปแต่งกันเลยดีกว่าครับผม เจ้า Civic สาม ดอนี่ น่าจะเป็นเครื่องที่ไม่มีเทอร์โบมาให้นะครับ เพราะว่า โดยส่วนโดยปกติแล้วของรถอะ ไม่น่าจะเป็นรถเทอร์โบเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่า ได้เครื่องอะไรมาเนาะ ติดรถมาเดิมๆก็ค่อนข้าง ช้านิดนึงนะครับ เพราะรถยังไม่เคยแต่งไม่เคยทำอะไรเลยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเลี้ยวตรงนี้ก็เข้าร้านเลยแล้วกัน <laughs> แป๊บ เดี๋ยวแวะถ่ายรูปนิดนึง โอเค ฝุ่นตลบเลยโอ้โห สำหรับเจ้าสามดอในเกมนี้นะครับ ไปดูกันว่าได้เครื่อง รหัส D Dog หรือว่ารหัส B Boy นะครับ เดิมๆนะ มาดูกันครับผม เอ่อ ได้เครื่องเป็น D รหัส D Dog นะครับ D A อ๋อ D สิบห้า A นะครับผม ถ้าเป็น เครื่องตามจริงนี้เขาอาจจะมีสลับปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะ อันนี้เราก็จูนกล่องไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าแข่งคลาสหนึ่งอ่ะ เราจูนแค่กล่องเนาะ กับแคมนะครับ ถ้าถามผมนะ ถ้าเราจะแข่งคลาสหนึ่งกล่องกับแคมก็ถือว่าพอแล้วนะครับ ในการที่จะแข่งเอาชนะบอสคลาสหนึ่งได้เนาะ หรืออาจจะมีใส่ ท่อ ไอ ดี ร่วมไปอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับ ข้างบนแถวขวาเนาะ อันนี้ก็ใส่แคมไปนะ เมื่อกี้ลืมกดนะครับ <laughs> โอเค เนี่ยตัวนี้ครับก็จะใส่เพิ่มไปด้วยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราแข่งแค่คลาสหนึ่งนะ แต่วันนี้เรา ไม่ได้มาแต่งเพื่อแข่งคลาสหนึ่งนะครับ เราจะแต่งขึ้นไปแข่งคลาสสองนะ ก็ตัวนี้ผมก็จะไม่ใส่นะครับ เดี๋ยวใส่เป็นเทอร์โบไปดีกว่าเนาะ อันนี้ไม่น่าจะมีเทอร์โบ ก็ใส่เทอร์โบ racing ไปเลยนะครับ ก็คลาสสองไม่เกินนะ โอเค ใส่เทอร์โบขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ ถือว่าแรงนะเนี่ย ใส่เทอร์โบแค่ลูกเดียวเนาะ อันนี้ก็เป็นชุดเกียร์นะครับ คลัตช์ ก็ใส่เต็มไปเนาะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวเฟืองท้าย เหมือนเดิมนะ ใส่ตัวแพง เพราะไม่ได้แตกต่างนะครับ <laughs> หรือถ้าใครงบน้อยจริงก็ใส่ Elite ก็ได้นะครับ นอกจะได้ถูกกว่ากัน อันนี้เป็นชุดเกียร์เนาะ ก็ อืม ใส่แล้ว ใส่ตัวแพงทำไมรู้สึกเหมือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เออ ตัวสปอร์ตผมว่าพอกันแหละ ไม่ ไม่ได้แตกต่างเนาะ ไม่ ใส่ไหม หรือไม่ใส่ใส่แล้วกันนะครับ เนาะ ไหนๆก็มาแต่งแล้ว ก็ใส่ไปเลยแล้วกันนะครับ อืม อืม ตัวสปอร์ตน่าใส่นะครับ ถูกกว่าด้วย แล้วก็เหมือนจะโอเคกว่านะ แต่ผมใส่ตัวแพงไปแหละครับผม ก็อันนี้ก็ยังไม่ได้แต่งอะไรนะ ช่วงล่างนี่ไม่ได้แต่งเลยนะครับ เพราะว่าเราจะแต่งแต่เครื่องอย่างเดียวเนาะไปแข่ง เพื่อประหยัดงบนะครับ ใช้งบน้อยที่สุดนะครับผม <laughs> ก็ใส่แค่เทอร์โบไปเนาะ อันนี้ก็ เป็นตัวบังคับเลี้ยว อันนี้ก็เป็นตัวเบรกนะครับ ก็ถ้าแต่ง ก็น่าจะโดนอีกเป็นแสนนะ ชุดตรงนี้น่าจะเกินนะครับ <laughs> ถ้ารวมโช้ครวมสปริงด้วยนะ น่าจะสองแสนเนาะ <laughs> ก็ยังไม่ใส่ดีกว่านะครับ เราเน้นงบงบประหยัด <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ คลาสสองก็แค่ใส่เทอร์โบเพิ่มลูกเดียวเนาะ อันนี้ล้อ ล้อก็ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ อืม ผมว่าไม่ใส่ดีกว่า ไม่ ไม่ต้องใส่หรอกครับล้อเนาะ ก็แต่งแค่เครื่อง เกียร์ ไปแล้วกันเนาะไปแข่ง <laughs> อยากรู้ว่ามันไหวไปนะครับ <laughs> อันนี้ก็แค่ดูก่อนนะว่า อันไหนดีนะเผื่อ แข่งแล้วมันไม่ work ก็จะได้กลับมาใส่นะครับก็ดูดูไว้ก่อนเนาะ อืม เรซิ่งไหม ขนาดของล้อต้อง ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีแล้วกันครับ เนาะ เดี๋ยวลองไปแข่งเลยดีกว่า ก็สำหรับเจ้าสามดอเนาะ สองร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับ แรงความเร็วปลายอยู่ สองร้อยสามสิบสอง เนาะ โอเค ก็แต่งแค่สามอย่างนะครับ ไปแข่งเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะแข่งบอส เค เอส เหมือนเดิมนะครับ คลาสสองเนาะ ก็เดี๋ยวไหนลองก่อนสิครับว่าเป็นยังไงเนาะ แต่งมาแล้ว อืม รู้สึกเสียง อืม เสียง โอเค รู้สึกเร็วขึ้นมาเยอะเลยนะครับ จาก จากตอนที่วิ่งเมื่อกี้นะ โอเค เลี้ยวตรงนี้ โอ้โห อันนี้คือวิ่งครั้งแรกนะ ตั้งแต่แต่งมานะครับ อาจจะยังไม่ชินกับรถเหมือนเดิมนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ก่อน สักนิดนึง โอเค ก็เป็นรถซิ่งแห่งชาติอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สำหรับประเทศไทยเราเนาะ สำหรับเจ้า อี จี สามประตู อันนี้รถเดิมๆออกมาเขาให้สีนี้มาเลยนะครับ <laughs> เราไม่ต้องมาทำสีใหม่ อันนี้ก็เป็นเจ้าบอส เค เอส เนาะ ถ้าจะร่วมแข่งก็ สามพัน นะครับ โอเค เราก็จ่ายไปเนาะ ด่านแรกพอมา โอ้โห เป็นด่าน circuit อีกแล้วนะครับ หาด่านง่ายๆก็ไม่มีให้เนาะ โอเค ไปแข่งเลยดีกว่า <laughs> มันไม่มีด่านทางตรงให้เล่นง่ายๆบ้างเนาะ ทำไมต้องเอาด่าน circuit แล้วด่านจะไม่ได้เล็กๆนะครับ <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวแข่งเลยแล้วกันครับ จะได้รู้ว่าแรงขนาดไหนเนาะ โอเค Civic อี จี Turbo แรงขนาดไหน ไปดูครับ <laughs> นี่ออกมาก็โดนเบียดเลยนะ คือออกมาแล้วทำไมเราเหมือนแซงบอทไม่ได้เลยนะครับ ช่วงต้นๆชนกันมั่วเรียบร้อย <laughs> ไม่ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะหลุดไปขอบทางนะครับ แต่ก็เรียบร้อยชนกำแพงไปนะครับเมื่อกี้ <laughs> อ่า เอาใหม่แล้วกันนะครับผม โอเค ก็ตอนออกตัวไปนี่บอทรู้สึกว่าเขาบอทเขาแรงนะ ช่วงร้อยยี่สิบแรกนี่เรารถเราแทบวิ่งไม่ ไม่ ไม่ได้แซงเขาเลยนะบอทเนี่ยดูดิ เดี๋ยวเราค่อยๆตามไปแล้วกันนะครับ เนาะ ตาแรกเนาะ ให้ชินกับรถสักหน่อยนะครับ อันนี้เบรกนะครับ โอเคไป โอ้ย ตัวสะบัด <laughs> ผมว่าน่าจะต้องใส่ล้อนะ ทั้งหน้าหลังเนาะ ขยายล้อให้ใหญ่ขึ้นกว่านี้หน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับไปหาแต่งใหม่นะครับ โอเค ตรงนี้ก็เกียร์ห้า สองร้อย อืม ก็ยังแค่พอถ้านั่นกับอ่าชนไปนะครับ เมื่อกี้เขาเบียดกันเองนะบอล <laughs> โอเค นี่เราเกิน เกินนะ อืม โอเค สะบัดนิดนึงครับ โอเค หนีก่อนนะ ตอนนี้เรา ว่าน่าจะ ถ้าหลังจากแต่งล้อแล้ว ท้ายน่าจะสะบัดน้อยกว่านี้นะครับ อันนี้น่าจะล้อเล็กเกินไปเนาะ แต่เดี๋ยวค่อยไปแต่งใหม่ เดี๋ยวลองวิ่งสักสองสนาม สามสนามก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็รอบนึงแล้วนะ สนามนี้ โอเค เดี๋ยวข้างหน้านี่ต้องเบรก โอเค อันนี้จากมินิแมปนะ ดูแล้วบอทน่าจะพลาดตรงไหนกันนะครับ หายไปเลยเนาะ แต่ก็อย่าประมาทนะครับ เพราะว่ารถเราไม่ได้แรงกว่ารถบอทเลยนะ โอเค ตรงนี้ สองร้อยครับ ขึ้นเนินไป โอ้โห เลี้ยวเยอะเกิน โอเค น็อตไปหน่อยครับ หนีนิดนึงนะ เพื่อจะได้เผื่อจะพาข้างหน้านะ โอเค ตรงนี้ก็เลี้ยวไม่สะบัดเยอะนะครับ โอเคไป ก็ถ้าถามก็พอแรงอยู่นะ แต่ถ้าบอทไม่พลาดนี่ผมว่าน่าจะโดนบอทจี้เลยแหละ เพราะว่าความเร็วไม่ได้ต่างกันนะครับ อ๋อ โอเค อันนี้ก็ชนะไปนะครับ โอเค ก็จะได้เงิน ห้าพัน กับหนึ่งทองนะครับ แล้วก็ ห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี เนาะ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูด่านต่อไปดีกว่าเนาะ อันนี้เป็นด่านบนทางด่วนเนาะ ค่อนข้างง่ายนะครับ ชัดเลยนะ อันนี้ตรงอย่างเดียวเลยนะครับ ชัดๆ <laughs> ชัดเจน ชัดเจน เดี๋ยวแข่งเลยดีกว่านะครับ จะได้รู้ว่าวิ่งตรงๆแล้วง่ายๆ เป็นยังไงนะครับ สำหรับเจ้า สามดอเทอร์โบของเรา <laughs> โอเค อืม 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 เสียงค่อนข้าง ค่อนข้างไพเราะอยู่นะครับ สำหรับเจ้าสามดอเทอร์โบของเราเนาะ โอเค ยิงน็อตหนีดีกว่านะครับ เหมือนเดิมนะ ยิงน็อตหมด อือหือ ถึงจะพ้นออกมาได้นะครับ <laughs> แต่หนีไม่ได้ห่างนะ บอทยังอยู่ท้ายรถเราอยู่นะ โอเค โค้งนี้ อืม อืม ไปเบาๆ ไปเบาๆ โอเค โอเค ไม่ได้นำห่างนะครับ เพราะไฟรถบอทยังส่องตูดเราอยู่เลยนะครับ <laughs> โอเค อันนี้ยังเป็นทางตรงแล้วยังง่ายๆนะครับ อืม ไม่น่ามีอะไรเนาะ โอเค อันนี้ก็เบานิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะหลุดโค้งนะ <laughs> โอเค สองร้อยที่เกียร์ห้าเนาะ เดี๋ยวลงตรงนี้เรายิงน็อตยาวเลยก่อนนะครับ เพราะบอทตามตูดมาแล้ว โอเค บอทพลาดไปแล้วนะ โอเค เราสบายแล้ว เหยียบไป เหยียบไป โอเค อันนี้ก็ชนะครับ มันก็สนามมันง่ายเนาะ ก็สนามมันง่ายก็ได้เล่นง่ายนิดนึงนะ สำหรับเจ้าสามดอกของเรานะครับ ก็ถือว่าเร็วอยู่นะ สำหรับเจ้า Civic อี จี สาม ดอนะครับ คลาสหนึ่งเราก็จะแค่จูนกล่องกับแคมนะครับ พอแข่งเสร็จปุ๊บคลาสสองเราก็ใส่เทอร์โบเข้าไปลูกนึงนะ ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ พร้อมกับชุดเกียร์เนาะ ก็ไม่ต้องแต่งเต็มอย่างผมก็ได้นะครับ มันค่อนข้างแพงเนาะ ก็แข่งคลาสสองได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่เทอร์โบมาแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ สำหรับเจ้า อี จี Turbo ของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวดูกันคลิปหน้าว่ามีอะไรนะครับ บ๊ายบาย